สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไม่ได้ไปถ่ายรายการที่ไหนไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ เลยมาชวนทุกคนคุยดีกว่าเนาะตอนนี้หลายคนอยู่ในภาวะอั้นวันก่อนใน Facebook Fanpage KanClub นะคะก็แบบเปิดให้คนมาแชร์กันไงว่าแบบเฮ้ยหมดโควิด -19 แล้วเราอยากไปเที่ยวที่ไหนกันมากันตึ้มเลยจ้าคือทุกคนมีแผนหมดแต่ว่าฉันไปไหนไม่ได้จ้าจนกว่าโควิดจะเช็คเอาท์จากเราเนาะอ่ะก็เลยมาชวนคุยกันดีกว่าว่าเราจะไปไหนกันบ้างคือทุกวันนี้ไปไหนไม่ได้เลยจ้ะนอกจากโซฟาซิสโกและออสเตียงนะจ๊ะก็ เป็นแบบนั้นเรามาดูกันว่าถ้าสมมติโควิด -19 เช็คเอาท์ไปเราเชื่อแน่ว่าตอนนี้ทุกคนแบบว่าเตรียมแผนแล้วแต่ก็ไม่ใช่ทุกที่ที่น่าจะไปหรือว่าเหมาะจะไป นึกออกไหมคือใครไปยุโรปก็ไป <laughs> ตอนนี้ถูกป่ะเราก็ต้องไปที่ที่มันปลอดภัยนิดนึงแต่เราก็เชื่อมั่นว่าช่วงแรกๆที่โควิด -19 หมดเนี่ยคนก็ยังจะแบบบางคนอาจจะกลัวแต่คนที่อั้นมากๆก็ไม่ไหวก็คงต้องไปแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาดูกันอันนี้เราดูจาก10ประเทศที่แบบมีศักยภาพที่น่าจะไปได้เนาะบางประเทศเนี่ยตัวเลขยังไม่ได้ขึ้นเหมือนกันยังมีแต่ว่าไม่ได้เยอะจนกระทั่งแบบโอ้โหถ้าขึ้นวันนึงเป็นพันหรือหลายร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ช้าก่อนนะก็ต้องพักก่อนเหมือนกันอ่ะอันแรกเลยที่แบบว่าเรารู้สึกว่าทั้งหมดเราไปได้ก็คือเขมร นี่เราดูตัวเลขนี่เขมรมีคนติดโควิด122คนเขมรนี้ตอนแรกมาแรกๆทรงไม่ดีนะเราจำได้เลยตอนเรากลับจากไปถ่ายรายการที่เขมรอ๋อไปถ่ายที่นครวัดหรืออะไรอย่างนี้แหละคือยังแบบตามข่าวเอ๊ะ เขมรเหมือนจะแบบว่าเหมือนจะแบบมีเรือสำราญลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคนก็ กังวลว่าเอ๊ะจะติดไม่ติดอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขมรเป็นที่ที่เซฟมากตอนนี้ติด122คนล่ะแล้วก็ไม่มีคนตายด้วย อันนี้คือข้อดีลาวเห็นไหมตอนนี้เราต้องดูเพื่อนบ้านเราไว้ก่อนถนอมตัวมาได้พักใหญ่เลยแต่ท้ายที่สุดก็นะก็โดนโควิดแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงมีคนติดแค่19แล้วก็ตัวเลขตอนนี้ไม่มีแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไปเที่ยวเขมรลาวไปเที่ยวเสียมเรียบไปเที่ยวนครวัดอะไรก่อนโรงแรมสวยๆเยอะเลอเมริเดียนอะไรอย่างนี้เนาะลาวก็มีทั้งเยอะตั้งแยะเห็นปะปากเซหลวงพระบางหรือแค่เวียงจันทร์ก็ อะไรอย่างเงี้ยก็อันมากก็ไปก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเวียดนาม288เวียดนามนี้เล่าให้ฟังเลยตอนเราไปถ่ายพาซาบาซาตอนนั้นเริ่มติดแล้วจำได้ว่าพอขึ้นแท็กซี่คนในไทยเนี่ยกำลังเริ่มระอุเวียดนามพอขึ้นแท็กซี่ปุ๊บแท็กซี่ฉีกซองไอ้หน้ากากอนามัยแจกให้ผู้โดยสารทุกคนเราไป4แจกใหม่4คนคือเขาว่าปิดอยู่แล้วแต่เขา safe เราเฮ้ยเวียดนามดูแลตัวเองดีมากตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยนะตอนนั้นไอ้อะไรนะไฮโซเวียดนามอะไรอย่างนี้ยังไม่ติดเวียดนามยังไม่อะไรเลยตอนนั้นแต่คนเนี่ยแค่พื้นฐานเนาะคนที่เป็นคนขับแท็กซี่เนี่ยก็รู้จักดูแลตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นเวียดนามไปได้เยอะแยะเลยจ้า จะไปซาปาจะไปดานังจะไปฮอยอันแบบเยอะแยะไปหมดนิวซีแลนด์อันนี้เป็นประเทศที่ประกาศถ้าเราจำไม่ผิดประกาศเป็นประเทศแรกเลยว่าฉันเอาชนะโควิด -19 ได้แล้วเนาะมีคนติดทั้งสิ้นประมาณเกือบ 1,500 คนแต่ว่าหลังๆนี่แบบเสด็จละติดวันละคนติดวันละ2คนอะไรอย่างงี้ถือว่าโอเคถือว่าเอาอยู่ถือว่าเอาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรานะโหยหาธรรมชาติมากๆสายการบินเปิดสนามบินเปิดอะไรก็ตามนิวซีแลนด์เลยแล้วก็สวยไม่ว่าฤดูไหนก็สวยอยู่แล้วนิวซีแลนด์ถัดมาค่ะไต้หวันถ้ามีการประกวดการจัดการเรื่องโควิดยอดเยี่ยมไต้หวันต้องได้อันดับหนึ่งถึงแม้จะมีคนติดโอเค400คนอะไรก็ตามนายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีนะของไต้หวันนะผู้หญิงเนี่ยนางแบบปราดเปรื่องมากก็คือถ้ามีการจัดอันดับนะมีไต้หวันมีเดนมาร์กเยอรมันที่เราคิดนะว่าผู้นำมีการแบบตัดสินใจโชะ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 แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องโรคภัยเรื่องสาธารณสุขอะไรเงี้ยที่มันสอดรับกันแล้วแบบทำให้แก้ปัญหาเร็วมากแล้วมันก็ไม่ค่อยระบาดมากไต้หวันค่ะใครจะไปกินอะไรชานมไข่มุกไปเดินตลาด ไต้หวันนะคะเป็นอีกที่หนึ่งเซเชลส์ใครอยากแบบหลุดไปเลยแอฟริกาเก่งเนาะไม่ค่อยติดเนาะพวกประเทศในแอฟริกาเซเชลส์ค่ะเป็นอีกประเทศหนึ่งมีคนติดแค่11คนน่าเที่ยวด้วยน้ำทะเลก็สวยมีหาดสวยติด1ใน10ของโลกอะที่เซเชลส์ดังนั้นถ้าใครอยากไปดูเต่ายักษ์อยากจะไปเกาะที่เป็น exotic มากๆอะไรแบบนี้นะคะก็ลองนึกถึงที่เซเชลส์ดูลองหา flight เนอะแต่คิดว่าถ้ามันดีขึ้นปุ๊บก็เขาก็คงจะเปิด flight ก็มีหลายสายการบินนะที่บินไปเซเชลส์นะคะอาจจะต้องไปต่อ flight แถวแถวตะวันออกกลางอะไรอย่างนี้เนปาลจ้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่แบบดูแลตัวเองถนอมตัวเองดีดีมีคนติดแค่คนเดียวประกาศปิดประเทศเคลียร์คนลงจากภูเขาเอเวอเรสต์เคลียร์คนลงจากภูเขาฮิมาลัยทุกช่องทางเลย A B C A C C E B C จะ pass ไหนอะไรยังไงเคลียร์ออกตอนนั้นมีคนติดแค่คนเดียวนะตอนที่เขาเคลียร์ ก็เลยทำให้เนปาลเป็นอีกประเทศหนึ่งที่แบบไม่ลุกลามไม่เหมือนอินเดียไม่เหมือนบังคลาเทศอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าคนติดกันบานเบอไปเลยเนปาลสิริรวมตอนนี้มีคนติด99คนถือว่าเอาอยู่ค่ะอย่างนี้ถือว่าเอาอยู่นะคะก็ หมด season ของโควิด check out ไปแล้วก็ใครจะไป trek น่าไปมากเนปาลเรายังคิดเลยโอ้หรือเราจะไปเนปาลดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย มองโกเลียค่ะใครที่ชอบเนาะ exotic มีคนติด41คนนะมองโกเลียค่ะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบว่าดินแดนแห่งทุ่งหญ้าฟ้าใสฟ้าจะแบบว่าฟ้าจะ blue มากทุ่งหญ้าแล้วไปนอนเกออะไรอย่างงี้เกอคือกระโจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราคิดว่าน่าไปแล้วยิ่งเป็นช่วงถ้ามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาอะไรเงี้ยเป็นช่วงที่มีเทศกาลงานประเพณีพอดีแล้วอากาศกำลังดีมองโกเลียถ้าไปหน้าอื่นตายหนาวมากๆแต่ถ้าไปเดือนเนี้ยอากาศกำลังแบบเย็นๆเหมือนแบบเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยอีกประเทศหนึ่งอันนี้ขวัญใจของคนไทยเนาะเกาหลีใต้ค่ะคือถ้าเราเป็นเรานะเรายังไม่ไปญี่ปุ่น เรารู้สึกว่าญี่ปุ่นยังไม่รู้แต่ว่าเกาหลีใต้คิดว่าน่าจะเอาอยู่คือตัวเลขเขาเป็นหลักเดียวอะไรเงี้ยมาสักพักแล้วนะคะก็ถ้าเปิดปุ๊บแล้วมีระบบการจัดการที่ดีมีวัฒนธรรมในการใช้ชีวิตที่ให้คนรู้สึกว่า safe อะไรอย่างเงี้ยใส่หน้ากากโน่นนี่นั่นทำความสะอาดอย่างเงี้ยก็ไปได้เหมือนกันนะคะที่เกาหลีใต้มีคนติด 10,000 คนก็จริงแต่ว่าหลังๆเราคิดว่าเขา โอเคเขาอยู่อ่ะสุดท้ายเป็นที่ที่คุณนึกไม่ถึงติดเยอะคือโรคป่วยเพราะที่นี่ก็จริงแต่ว่าจีนค่ะเรากำลังพูดถึงจีนคือถือว่าเอาอยู่เนาะคนติด 80,000 กว่าคนก็จริงค่ะแต่ว่าเขาเป็นประเทศที่จัดการ ได้เร็วจนหลังๆนี้คนติดเพิ่มวันละ2คน3คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนจีน คือเยอะก็จริงเนาะคนเยอะแต่บทจะมีวินัยก็เข้มเลยประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์อะไรเงี้ยบทจะเข้มคือเข้มทุกคนก็อยู่บ้านคืออยู่บ้านออกมาวันละ2ชั่วโมงคือ2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจัดการได้เร็วดังนั้นจีนเป็นอีกที่นึงถ้าเปิดเขาก็อยากมาเที่ยวบ้านเราเราก็ น่าจะมีหลายที่ที่น่าไปเที่ยวในบ้านเขาเนาะอย่างเช่นถ้ามันเป็นช่วงปลายปีเนี้ย season นี่แบบโอ้เยอะแยะไปหมดเลยคานาสือนี่หลายคนยังไม่เคยไปเป็นเส้นทางสายไหมเหนือหรือจะอะไรอะจางเจียเจี้ยหรือจะจิ๋วใจโกก็จะถือเป็น season พอดีหรือว่าใครจะไป trek ที่ย่าติงเหมือนกับที่เราไปปีที่แล้วก็สวยอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นจีนค่ะอย่ากลัวแล้วตอนนี้สมมติหมดนะหมดก็คือโอเคทั้งโลกเปิดแล้วมีเที่ยวบินมีอะไรอย่างนี้จีนเป็นอีกที่หนึ่งที่เราคิดว่าก็น่าไปเที่ยวอยู่ค่ะก็อันนี้ก็เป็นแบบ10ประเทศที่เรารู้สึกว่าถ้าใครแบบอั้นมากๆอยากไปแล้วฉันอาจจะออกแบบไป explore อะไรอย่างนี้ก็ลองดูค่ะชอบแบบไหนเลือกแบบไหนแต่ว่าไปแล้วก็เนาะอย่าลืมดูแลตัวเองเดี๋ยวเอาไว้มาเล่าให้ฟังว่าต่อไปไลฟ์สไตล์ของการเที่ยวจะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวไว้ มาเล่าให้ฟังทีหลังดีกว่าวันนี้ไปแล้วค่ะ